สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนที่ชมคลิปนี้กับทุกๆคนด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับเมื่อ 49 นาทีก่อนนะ ก็ทางแอดมินนะครับเพจเกม mini world เนาะเขาก็ได้ โพสต์นะครับ patch ที่จะอัปเดตในวันที่ 20 มกรานี้นะครับ patch เวอร์ชัน 0.51 นะครับ ซึ่งเวอร์ชันปัจจุบันที่เราเล่นในตอนนี้คือเวอร์ชัน 5.0 นะครับ แต่ patch ต่อไปนี้นะครับคือ 5.1 เนาะ ก็ เขาก็บอกว่า spoil นะครับ มีอะไรบ้างนะ แล้วก็มาอ่านกันเลยนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน นะ อันนี้ก็คือต้นไม้ในป่าดงดิบนะครับ เห็นไหม ผมเห็นต้นกล้วยอยู่ นี่ ตรงนี้ มันมีต้นกล้วยแซมอยู่ต้นหนึ่งนะครับ เห็นอยู่ นี่เลยนะครับ ป่าดงดิบหนาทึบ ถึงจะดูเขียวชอุ่ม แต่ก็มีความน่ากลัวอยู่ไม่น้อยนะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันคืออะไรนะครับ น่าจะหมายถึงแบบป่ามันหนาทึบนะครับ พวกคนป่าอาจจะเกิดได้นะ แล้วก็อันนี้มีทั้งมอสเถาวัลย์และอะไรแสงๆนะ นี่เห็นไหม ว่าน่าจะเป็นเพชรแหละ เพชรที่มันแซมอยู่กับต้นไม้นะครับ ใช่ไหม อาจจะเป็นแร่ใหม่นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นเถาวัลย์นะครับ นี่ มอสนะ ตัวนี้เถาวัลย์นะครับ เห็นไหมมันห้อยลงมาตรงนี้นะครับ นี่คือเถาวัลย์นะ นี่น่าจะหมายถึงมอสนะครับเนี่ยที่มัน เกาะอยู่กับกิ่งไม้อย่างนี้นะครับ แล้วก็กล้วยนะครับ อาหารหลักต่อไปของเรานะ โอเค รู้สึกว่าจะมี หัวปลีด้วยนะครับ นี่ ตรงนี้หัวปลีเล็กนิดเดียว โอเค ต่อไปกันเลยนะครับ รู้สึกว่าต่อต้นมันจะเป็นกลมๆตรงกลางด้วยนะครับ เห็นไหม นี่ จะมี กลมๆอยู่ตรงกลางด้วยนะครับ แล้วก็ลิงนะครับ ที่หางลิงก็จะมีกล้วยด้วยนะ ลิงนี่ต้องคู่กับแก้มแดงใช่ไหมครับ <laughs> ดู มันก็จะมีแก้มของมันเป็นจุดสีแดง2จุดนะครับ ผมก็จะตั้งไปข้างหลังเท่เลยนะ มีต้นกล้วยอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ต่อไปเลย ถึงลิงจะไม่โจมตีเรา แต่ถ้าวิ่งเข้าประชิดเราเมื่อไหร่ ระวังของหายได้เลย ก็น่าจะหมายถึงว่าเราต้องคอยเช็คของด้วยนะครับ ว่าเวลามีลิงวิ่งผ่านตัวเราเนี่ย เราก็เปิดกระเป๋าดูหน่อยนะว่ามีอะไรหายไปบ้างนะครับ ก็ดูจากตัวลิงก็ได้นะ ถ้ามันหยิบอะไรไปเราก็ตามไปจัดการมันแล้วกันนะครับ <laughs> คนป่าพ่อมด ที่มีหลากหลายรูปแบบ ก็จะมีคนป่าพิษนะครับ แล้วก็จะมีคนป่าที่เป็นหมอนะครับ มีคนป่า เปลวไฟ แล้วก็มีคนป่าไฟฟ้านะครับ นี่เนาะ มันก็จะมีอยู่4ตัวนี้ใช่ไหม ใช่ไหม โอเค ข้ามไปก่อนนะครับ น่าจะมีอยู่4สายนี้แหละนะครับ ต่อไปนะครับ คทานะครับ คทาคนป่า มันมีลูกแก้วอยู่นะ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าแต่ละสายเนี่ยถือคทาแบบเดียวกันหรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไป นะ อันนี้ก็จะเป็นผลไม้ของต้นอาร์เบอร์นะครับ นี่เห็นไหม ต้นมันก็จะประมาณนี้เลย ดูใบมันก็คล้ายๆต้นไม้ทั่วไปนะ ใช่ต้นไม้ที่เราเจอทุกๆวันหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้เสือดาวนะครับ ตาดำเยอะเลย เสือดาวนะครับ มีแต่ตาดำ ตาขาวมีจุดเดียวนิดๆ <laughs> โอเคนะครับ ตรงนี้เสือดาว ตรงนี้ลิงนะ ตรงนี้พ่อมด ตรงนี้กล้วยนะครับ แล้วก็เพชรใช่ไหม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ มันจะมีแร่ใหม่เข้ามาหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะ แล้วก็ถุงนอนนะครับ ที่บอกไปว่ามันจะไม่เซฟให้เรานะ ก็คือเราก็แค่นอนจากอีกเย็นวันหนึ่งแล้วก็ข้ามไปอีกเช้าวันหนึ่งแค่นั้นนะครับ แต่จุดเซฟจุดหลักของเราก็คือเตียงหลักนะครับ มันจะไม่เปลี่ยน นะ ก็คือเวลาเราลงถ้ำอย่างเงี้ย เราก็เอาอันนี้ไปนอนก็ได้นะครับ เรา เดินป่าอย่างเงี้ย แล้วเราแบบกลับบ้านไม่ทัน แล้วก็เอาอันนี้ไปนอนก็ได้นะครับ นี่ ดีเลยเนาะ ดูจากลายแล้วเนี่ย ผมว่าน่าจะทำจากหนังเสือดาวแหละนะ บวกขนแกะใช่ไหม โอเค ไม่รู้นะครับ เดาไปอย่างนั้นแหละ อันนี้นะครับ นี่ก็คือ เขาเรียกอะไรนะ เหมือนพีระมิดอะ อันนี้คือ อ๋อ วิหารนะครับ นี่คือวิหารแห่งบอสงูนะครับ อย่างที่บอกนะ มันจะมี บอสงูอยู่ด้านในนะครับ บอสงูตัวสีฟ้าๆ มันจะมีอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ มันก็คือรูปปั้นเทพเจ้าป่าดงดิบนะ นี่เห็นไหม ก็คือ เนี่ย ตรงรูปปั้นนี้นะครับ มันก็จะมีเพชรอยู่ ตรงตาสองดวงนี้ นี่มีทองลอยอยู่ เท่เลย เพชรเม็ดเบลเลอร์ เราต้องไปค้นหาให้ได้นะครับ โอ้ รูปปั้นนั้นมีเพชรครบ พร้อมแสดงอิทธิฤทธิ์แล้ว พร้อมแสดงอิทธิฤทธิ์เหรอ ผมว่ามันน่าจะมีอะไรที่มันแบบเยอะกว่านี้แหละนะ คำว่าพร้อมแสดงอิทธิฤทธิ์ น่าจะได้ บวกกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ <laughs> น่าจะได้ต่อสู้กับตัวอะไรสักอย่างหนึ่งแหละนะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ spoil แบบมั่วๆสไตล์ผมนะครับ อัปเดตเวอร์ชัน 0.51 นะ โอเคนะครับ spoil ข้อมูล patch อัปเดตเวอร์ชัน 0.51 ซึ่งจะอัปเดตในวันพุธที่ 20 มกราคม 2564 นะครับ ก็คือวันพุธหน้านี่แหละนะครับ รอบนี้จัดใหญ่อัปเดตจนสายผจญภัยได้ร้องกรีดนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะกรีดหรือเปล่านะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวเราอ่านจบก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยดูรูปนะครับ โดย อะไรอะ โดยมีข้อมูลการอัปเดตดังนี้นะครับ ภูมิภาคป่าดงดิบนะครับ ซึ่งจะ อัปเดตเสริมเข้ามาใน map ที่เราเล่นอยู่นะครับ ผมก็ได้ยินแว่วๆมาอย่างนั้นนะ เห็นเขาโพสต์กันในกลุ่มนะครับว่า เขาจะอัปเดตใน map ที่เราเล่นอยู่ในปัจจุบันให้เลยนะครับ เนาะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า เดี๋ยวถ้าเขาอัปเดตมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปตามหากันนะครับ เพิ่มเติมนะครับ ต้นไม้ arbor นะครับ ต้นกล้วยแถมเถาวัลย์กับมอสนะครับ มาให้เก็บกันด้วยนะ โอเค เถาวัลย์ก็เก็บได้เหรอ แล้วก็มอสนะครับ มอสเขาบอกว่าเก็บได้ ก็น่าจะเก็บได้แหละนะครับ คือต้นไม้ arbor มันมีผลด้วยนะครับ นี่ ผมเห็นอยู่รูปนี้นี่แหละ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ อ่านให้จบก่อนเนาะ เพิ่มสัตว์เสือดาวและลิงนะครับ อันนี้ก็เป็นสัตว์ที่อยู่ในป่าดงดิบมั้ง น่าจะอย่างนั้นนะครับ ลิงนี่น่าจะอยู่แถวๆต้นกล้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปหาลิงกัน <laughs> เสือดาวไม่ต้องไปหานะครับ <laughs> เพิ่มคนป่าพ่อมดมีทั้งพ่อมดพิษ พ่อมดรักษา พ่อมดสายฟ้า และพ่อมดเปลวไฟ โอ้โห มีทั้งพิษ มีทั้งหมอ มีทั้งเป็นแบบสายไฟฟ้า มีทั้งเป็นแบบ โอ้โห สายความร้อนก็มีนะครับ เปลวไฟ <laughs> โอเคนะครับ มีอะไรอีกนะ เพิ่มไอเทมใหม่นะครับ คือถุงนอนนะครับ ถุงนอนเนี่ยผมไปดูในรูปนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีหนึ่ง ก็จะอธิบายเพิ่มแล้วกันนะครับ ถุงนอนนะครับ นอนที่ไหนตื่นที่นั่นนะครับ จุด save เก่าไม่เปลี่ยน ซึ่งความหมายนี้ก็คือ เราต้องนอนที่นอนหลักนะครับ ที่นอนที่มันเป็นเตียงอ่ะ มันก็คือจะ save ไว้ตรงที่นอนที่เป็นเตียงของเราไว้นะครับ แต่ ถุงนอนตัวเนี้ยมันไม่ save ให้เรานะ เราแค่นอนให้มันข้ามคืนไปเฉยๆนะครับ โอเคนะครับ บูมเมอแรง อาวุธใหม่ ปีกเทพเจ้างูหาได้จากการสะสมชิ้นส่วนที่หาได้จาก บอสงู ปีกมาผสม บอสงูปีกมาผสม ก็คงจะหมายถึงปีกไอ้งูตัวสีฟ้าๆที่เขา spoil กันอยู่หลายๆคลิปนะครับ ถ้าน้องๆคนไหนเคยดูคลิป ช่องอื่นนะครับ ที่เขา spoil กันก็จะเห็นไอ้งูตัวสีฟ้าๆมีปีกใช่ไหม งูตัวนั้นก็จะอยู่ในพีระมิดนะครับ เป็นบอสตัวหนึ่งเลยนะ ก็คือน่าจะเป็นชิ้นส่วนนะครับ น่าจะได้ปีกของงูมาผสมนะครับ skin ใหม่นะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็น skin อะไรนะครับ อะไรเอ่ย โปโป skin กิ้งก่าที่จะเปลี่ยนสีไปมาได้ โอ้โหแจ่มเลยเนี่ย คิดว่า skin กิ้งก่ามันแบบจะล่องหนได้อะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> นอกจากนี้ยังมีการอัปเดตไอเทมที่มีกับคนป่าพ่อมด ก็คือ ไอเทมที่มีกับคนป่าพ่อมดนะครับ ก็น่าจะหมายถึงพวกไม้กระทา พวกชุดอะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นของ drop นะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องรอดูวันที่ 20 นะครับ รูปปั้นเทพแห่งป่าดงดิบนะครับ และไอเทมอื่นๆอีกมากมาย ดูภาพตัวอย่างกันได้ที่โพสต์นี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เพจเกมนี้ไว้ให้ด้านล่างนะครับ คลิปนี้ก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับ